สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะพี่จะมารีวิวนะคะไดโนเสาร์เลโก้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะคะ ปนกันนะคะ เห็นไหม นี่เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้เป็นขานะคะของไดโนเสาร์นั่นเอง นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนประกอบนะคะ นี่แล้วก็เขาให้มาตรงนี้นะคะก็คือ ส่วนไหนคะน้องๆ ตรงนี้ก็คือส่วนลำตัวนะคะ แล้วก็ขาตรงนี้เขาประกอบมาให้นะคะ ถอดออกได้ไหมอ่าถอดออกได้นะคะ เด็กๆ นี่ ถอดออกได้นะคะอ่าเรามาดูกันก่อนนะ นี่ค่ะ เขาก็จะให้มานะคะ ส่วนลำตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าวางไว้ก่อน ตรงนี้คือส่วนตรงหัวนั่นเอง หัวของไดโนเสาร์เลโก้นะคะ นี่ สามารถนะคะ นี่ทำอย่างนี้ได้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ เลโก้ของเรานะคะ นี่ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นด้านอะไรคะน้องๆ หางนั่นเองนะคะ นี่เป็นส่วนหางนะคะ ที่ยาวๆ แล้วอันนี้ล่ะ นี่ ตรงนี้ก็คือ แขนของไดโนเสาร์นั่นเอง นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะ เอานะคะ ส่วนลำตัวขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ เอาขานะคะ ประกอบก่อนนะคะ ขึ้นไป นี่ค่ะ แล้วก็กดนะคะ นี่ ได้แล้วหนึ่งขา ส่วนด้านนี้ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็กด นี่ค่ะ แค่กดเบาๆเองนะคะ น้องๆ ก็ได้แล้ว ต่อมานะคะ เป็นด้านหัวค่ะ ด้านหัวกับลำตัวนะคะ ต้องประกอบเข้าหากันนะคะ นี่ ใส่เข้าไปค่ะ นี่ทำอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ หัวจะหมุนได้นะคะ นี่ ต่อมาค่ะ เอาส่วนไหนดี ส่วนหางนะคะ นี่ค่ะ เอาลายนะคะ เข้าหาข้างบนนะคะ ขึ้นข้างบน นี่ค่ะ นี่ อ้าว เหลืออย่างสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ แขนของไดโนเสาร์นั่นเอง นี่ค่ะ อ่า แขนด้านนี้ก่อนนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็กดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็กด นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ อ่า นี่ หัวหมุนได้นะคะ ตรงนี้ อ่า นี่ค่ะ หัวหมุนได้นะคะ นี่ หมุนได้รอบเลยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ ปากนะคะก็ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ได้นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ หางก็หมุนได้นะคะ แขนขยับได้แล้วก็ขาขยับได้เหมือนกันนะคะ น้องๆ อ่าละค่ะ หากน้องๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้พี่กับพี่ไดโนเสาร์นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ น้องๆ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ